เฮเลนซ่าตอนที่ 8 ตุ๊กตาลูกเจี๊ยบ พอกลับมาถึงบ้าน เฮเลนก็เดินตามหลังคนพี่เข้าไป และดูเหมือนว่า การที่เขากลับมาจากมหาลัย พร้อมกับพี่โฟกจะทำให้คนในบ้านแปลกใจกันไม่น้อย ก็แง่แหละร้อยวันพันปี ไม่เคยมีหรอกที่พี่โฟกจะจูงมือเขาเข้ามาในบ้านแบบนี้ พี่โฟกเฮเลนเดินเองได้ครับ ไม่ต้องจับมือหรอก ร่างสูงเจ้าของในตาคม หันขวับมามองเฮเลนทันทีที่เด็กหนุ่มพูดแบบนั้น เป็นน้อง ห้ามโต้แย้งอะไร แค่เดินตามมาก็พอ พูดจบ โฟกก็จูงแขนน้องขึ้นไปยังห้องนอนของอีกฝ่ายทันที เดี๋ยวพี่โฟกเข้ามาในห้องเฮเลนทำไมครับ คนเป็นพี่ไม่ได้ตอบกลับอะไร นอกจากเดินเลี่ยงไปนั่งลงที่เตียง แล้วแบมือออก เอามือถือมานี่สิ มือถือของเฮเลนเหรอครับ ใช่ เอามานี่ พี่โฟกจะเอาไปทำไมครับ บอกให้เอามาก็เอามาเถอะนะน้ำเสียงที่ดูจะหงุดหงิดขึ้นของโฟกทำให้เฮเลนต้องยอมส่งมือถือของตัวเองให้กับอีกฝ่ายแต่โดยดี แล้วยืนเงียบปล่อยให้พี่โฟกทำอะไรบางอย่างกับมือถือของเขาไปสักพัก ก่อนอีกฝ่ายจะส่งคืนกลับมา ต่อไปนี้ ห้ามแชท ห้ามโทรหาใคร นอกจากฉัน เข้าใจไหม คำสั่งที่ดูจะไม่สมเหตุสมผลของพี่โฟกทำให้เฮเลนต้องเอียงคอถามกลับอย่างไม่ค่อยเข้าใจ พี่โฟกว่าอะไรนะครับ เป็นเด็กคิดตามคำพูดของคนอื่นไม่ทันหรือไง เรื่องแค่นี้ถึงไม่เข้าใจ เฮเลนเข้าใจครับ ว่าพี่โฟกห้ามให้เฮเลนติดต่อกับใครนอกจากพี่โฟก แต่ที่เฮเลนไม่เข้าใจ คือทำไมเฮเลนต้องทำแบบนั้นด้วย ไม่ต้องถามมาก ฉันบอกให้ทำก็ทำ เพราะนี่เป็นคำสั่งของพี่ชาย แม้แต่แสนดีก็ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ แล้วแดดกับโต้ซัง เจอหน้ากันทุกวัน ยังต้องโทรคุยอะไรกันอีก น้ำเสียงที่ดูจะไม่พอใจของโฟกทำให้เฮเลนต้องเม้มริมฝีปากแน่น ข้างในหัวก็มีแต่คำถามเต็มไปหมด ว่านี่มันอะไรกัน พี่โฟกทำแบบนี้ทำไม แต่ก่อนที่เด็กหนุ่มจะได้ค้นหาคำตอบอะไรไปไกล ร่างของเขาก็ถูกคนตัวโตฉุดให้นั่งลงบนตักของอีกฝ่าย และนั่นทำให้เฮเลนต้องตกใจเป็นอย่างมาก พี่โฟกทำอะไรเนี่ย อยู่นิ่งๆ อย่าดิ้น เสียงปามพร้อมด้วยการวางคางลงบนไหล่เล็กของร่างสูงทำให้เฮเลนถึงขั้นตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก พางหัวใจก็เต้นแรงแปลกๆ ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกันนะ ฉันพยายามแล้ว พยายามมาโดยตลอด แต่นายก็ยังเอาตัวเองเข้ามาหาฉัน เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ นายเป็นคนเลือกเอง เลือกที่จะเดินเข้ามาในกรงทองของฉันเองนะลูกเจี๊ยบ แม้จะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่พี่โฟกพูดสักเท่าไหร่ แต่เฮเลนก็สัมผัสได้ว่า ต่อจากวันนี้ชีวิตของเขาคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้จะรู้ว่ามันอันตรายต้องถอยหลังออกมาจากตรงนี้ แต่ทำไมอีกใจถึงได้บอกให้เขาลองเสี่ยงดู จะว่าไปแล้ว ตัวเขาเองก็เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟละมั้ง ทั้งที่รู้ว่ามันอันตราย แต่ก็ยังคงอยากจะเล่นกับไฟ ที่อาจจะแผดเผาปีกของตัวเองจนไม่สามารถบินได้อีก เฮเลนปล่อยให้พี่โฟกทิ้งศีรษะลงบนไหล่เล็กของตนแบบนั้น จนอีกฝ่ายพอใจถึงได้ออกจากห้องของเขาไป พอคนพี่ออกไปแล้ว เฮเลนก็หยิบมือถือของตัวเองขึ้นดู แล้วก็เป็นไปตามคาด พี่โฟกบล็อกและลบรายชื่อติดต่อทั้งหมดออกจากมือถือของเขา แม้กระทั่งเบอร์ของแดดโต้ซังและแสนดี เบอร์เดียวที่เหลืออยู่ในเครื่องของเขา ก็มีเพียงเบอร์ของพี่โฟกคนเดียวเท่านั้น พี่ทำแบบนี้ทำไม เฮเลนพึมพำขึ้น ก่อนหันไปมองตุ๊กตาลูกเจี๊ยบสีเหลืองแสนน่ารัก จะว่าไปแล้ว ตั้งแต่เขาตื่นขึ้นมา พบกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ พี่โฟกก็เปลี่ยนไป จากที่เย็นชากับเขามาตลอด ก็กลายเป็นแสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเขา อะไรกันนะ ที่ทำให้พี่โฟกทำแบบนั้น ไม่เข้าใจความคิดของอีกฝ่ายเลยจริงๆ เฮเลน ทำไมเมื่อวานไม่ตอบแชทของฉัน ลินเซ่เอ่ยถามขึ้นอย่างแปลกใจ เพราะเมื่อวานเธอได้ส่งข้อความไปหาเฮเลน แต่กลับไม่ได้รับการตอบกลับมาของเพื่อนหนุ่มตัวเอง จนอดคิดไม่ได้ว่าอีกฝ่ายบล็อกเธอหรือเปล่า ขอโทษนะลินเซ่ ต่อจากนี้ฉันคงไม่สามารถติดต่อกับเธอได้อีกแล้วล่ะ ลินเซ่ถึงขั้นสตันไปชั่วครู่ เมื่อได้ยินสิ่งที่เฮเลนตอบกลับมาก่อนประมวลผลในหัว หมายความว่ายังไงที่บอกว่าไม่สามารถติดต่อกับฉันได้อีก คือว่า นายอย่าบอกนะ ว่าพี่ชายนายสั่งห้ามน่ะ อ่ะ คำตอบสั้นๆ แต่ทว่าทำเอาลินเซ่ถึงขั้นขมวดคิ้วหมุน พลางคิด นี่มันบ้าเกินไปแล้ว ก็พอเข้าใจนะ ว่าพี่ชายของเฮเลนเป็นคนห่วงน้อง แต่เรื่องสั่งห้ามติดต่อกับเพื่อนและคนอื่นๆแบบนี้ มันเกินไป เพราะนั่นมันไม่ต่างจากการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไม่ใช่หรอ ฉันก็พอจะรู้นะ ว่าพี่ชายนายเป็นคนขี้หวง แต่เรื่องสั่งห้ามไม่ให้นายติดต่อกับใครเลยแบบนี้ มันไม่เกินไปหน่อยหรอ นายยอมได้ยังไงกัน เฮเลนถอนลมหายใจออกมา เขาก็พอเข้าใจในความรู้สึกของลินเซ่ และก็เห็นด้วยเป็นอย่างมากที่พี่โฟกล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขา แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับพี่โฟกในฐานะน้องชาย เขาก็ยินดีที่จะทำตามความต้องการของพี่โฟกโดยไม่คิดขัดขืน มันมีเหตุผลที่ฉันต้องทำแบบนั้นน่ะ เหตุผลอะไร ลินเซ่เอ่ยขึ้นอีกครั้ง เธออยากรู้เหมือนกัน ว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เพื่อนหนุ่มผู้น่ารักของเธอยอมพี่ชายขนาดนั้น คงเพราะต้องการโอกาสละมั้ง เฮเลนเอ่ยตอบกลับด้วยแววตาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก และนั่นทำให้ลินเซ่หยุดซักไซ้เฮเลนต่อ ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าต่อไปนี้ ฉันคงต้องปรับตัวกับการที่ต้องสื่อสารกับนายแบบ face to face สินะ ก็คงอย่างนั้น เฮ้อ การเป็นเพื่อนกับคนน่ารักอย่างนายเนี่ย ช่างยุ่งยากจริงๆเลย ไม่ยุ่งยากหรอก ยังไงพวกเราก็เจอกันที่มหาลัยแทบทุกวันอยู่แล้ว มันก็จริง ลินเซ่เอ่ยตอบกลับ ก่อนเผยยิ้มบางให้กับเฮเลน อ้าว น้องเฮเลน เจอกันอีกแล้วนะ เสียงทุ้มที่เอ่ยทักทายขึ้นจากด้านหลัง ทำให้เฮเลนและลินเซ่ต้องหันไปมอง ก่อนพบว่าเป็นอีวาน ชายหนุ่มรูปหล่อ perfect ที่เดินชนเขาเมื่อครั้งก่อน ครับ ทำไมทำสีหน้าแบบนั้นล่ะหึ พี่ว่าพี่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ เสียงพูดหยอกเย้าที่ดูไม่เป็นพิษเป็นภัย ทำให้เฮเลนค่อยๆลดความกังวลในใบหน้าลง ก่อนเผยยิ้มให้กับชายหนุ่มตรงหน้า ขอโทษครับที่ผมเผลอทำหน้าแปลกๆไป ไม่เป็นไร พี่ไม่ถือสาหรอก ว่าแต่พวกเรากำลังจะไปไหนกัน อ๋อ พวกเราจะไปนั่งพักกันที่ร้านกาแฟนะคะ เป็นลินเซ่ที่เอ่ยขึ้น พลางส่งยิ้มให้กับรุ่นพี่หน้าตาดี จริงเหรอ พี่ก็ว่าจะไปที่นั่นอยู่พอดี จะว่าอะไรไหม ถ้าพี่จะขอไปด้วย พวกเราคงไม่รังเกียจใช่ไหม เฮเลนกระพริบตาปิบๆ ก่อนหันไปขอความเห็นจากลินเซ่ เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าให้ เฮเลนจึงหันกลับมาตอบกับคนตรงหน้า ก็ได้ครับ ดีใจจัง งั้นรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง อีวานเอ่ยสรุปก่อนเดินนำรุ่นน้องทั้งสองคนไป พี่อีวานไม่มีเรียนหรอคะ เมื่อมาถึงร้านกาแฟ ลินเซ่ก็เปิดประเด็นคุยกับอีวานทันที ก็มีนะ แต่วิชาไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ พี่เลยโดดน่ะ เพราะมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า อีวานตอบกลับ พลางจ้องมองเฮเลนอย่างไม่คิดปิดบังสายตาว่าตนกำลังสนใจเด็กหนุ่มตรงหน้าอยู่